ปลาไหล ปลาไหล งูก็มีครับเนี่ยงูติดมาพร้อม เดี๋ยว เอาถังก่อน เอาถังเลือกปลาคอก่อน นี่ปลาคอเดี๋ยวก่อน นี่ปลาคอนี่ปลาเม นี่ปลาตะเพียน นับแรกต้องเลือกปลาคอก่อน ต้องแยกออกก่อน เอ้าโดดซ้ำ โดดซ้ำ นี่ปลาไหลก็มีครับปลาไหลปลาไหล ปลาไหล ปลาไหล เลือกปลาช่อนออกก่อนปู ปูก็แยกต่างหากครับ แยกปูก่อน แยกปูก่อนแยกปูก่อน แยกปูก่อน ปลาคอเดี๋ยวออกมา เดี๋ยวปูก่อน เก็บปูก่อน ปูก่อนปลาคอหน่อยออกก่อน คอหน่อยปลาช่อนหน่อย เอาก่อน นี่ตัวใหญ่ครับปลาคอตัวนี้ตัวใหญ่ เดี๋ยวนี้ปูก่อน ปูก็หนีบปลาหลด หนีบปลาหลด หนีบก็บอกก็เสียแล้วนี่ กะ ทีนี้หาเทียงแล้วว่าน้อเลือกปลาเนี่ยเนาะ เอา ปลาโนนปลาคอใส่อันนี้มันกัน เจอไหนไม่เอากัน เดี๋ยวอีปูก่อนนะ ปูหลายคัก ปลาค่อ อีปู เด้อ ผู้ใดว่างมาเลือกซอยแหน่ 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 ปลาดุกน้อยก็มีครับ นี่ปลาดุกน้อย ปลาดุกน้อยบ่ ดุกน้อยเนาะ แต่เดี๋ยวหนึ่ง เดี๋ยวปลาค่อน้อยเอาก่อน บ่ทันเคิ่งว่าสิแล้วอยู่ แยกเป็นอย่างๆ เป็นอย่างๆ ปลาออก ปูยังหลาย <coughs> เลือกง่ายดอก นี่อีปูผมเลือกออกเลย อีปูผมเลือกออก
ไก่ว่าสิคืนนี่
ปูน้อย ปวดหลังเลยวันนี้ ค่อน้อยหลายคัก เนาะ เอียนก็มีตัวพี่น้อง ปลาไหลไงก็มี งูก็มี ไปเบิ่งคนที่จับงูออกเด้ ปลาไหลน้อย นี่ มาเด้อ ผู้ใดจะเอาปลาไหลไปขั่ว
เซาไปเซามาถืกงูพี่น้อง เห็นงูบ่เนี่ย งู เห็นบ่หัวมันนะ ผมจับหางมันไว้นี่ เห็นงูบ่นะ นี่
ผมจับหางเพิ่นไว้นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ นะ งู <coughs> กินปลา บ่มีพิษดอกครับ สองตัว สองตัวเลยเด้พุ่น ผมแยกออกมา นี่ซูแนวนะครับ อยู่ในนี่ นี่ นี่ซูแนว ก็เดี๋ยวนี้ผมจะเลือกปลาค่อออกก่อนนะ เลือกปลาค่อออกก่อน บักหอยก็มี <coughs> ปลาม่วนนี่ตากแห้งนะครับ ปลาม่วนตากแห้ง ค่อม่วนตากแห้ง โอเคนะครับ เบิ่งอีปูครับ ผมเลือกออกมานะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมนะครับ สวัสดีครับ